พร้อมแล้วครับผมขบวน ขบวนนักกีฬาครับผมพร้อมแล้วพี่น้อง
ร้องไห้หนักมาก อันตราย
ไล่สดเพจนนตุนเนี่ยเนี่ย
สู้กัน
สวัสดีครับ
ผู้ให้ค่ะผู้ให้ครับผู้ให้เนี่ยเนาะ เห็นว่าผู้ให้ก็ได้ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องอย่าลืมนะคะ
โอ้ยนี่มันจะเป็นแจ่มใส แจ่มใสมาก ป้าแม่แม่แม่ประกนหนวดเลยเป็นแม่ มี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 หมดนะเนี่ย
เอาพวกนี้เด็กน้อยพวกนี้ตีให้เรา
ใช่ เซ็ตไว้หมดเลย นะครับลงทุนยิ่งใหญ่มาสาม
คือบอกดุริยางค์ คือบอกวงโยมาอีก
เพราะว่าเสร็จกิจกรรมเราตอนตอนบ่ายสั่งกองสั่งอะไรมาแล้วเราจะได้มอบโรงเรียน
ถ้าจะเดินไปใส่ก่อน ถ้าเดินไปใส่
เดินเดินเดินมากขนาดเลย
เดินจากโรงเรียนมาเนี่ยก่อนหนังเรียนมาเนี่ย
แม่นครับ สวัสดีหนึ่งร้อยแปดสิบท่านสวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องเตรียมความห้าเลยเลยครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวรอทีมไลฟ์นะครับเซตระบบก่อน นะครับผมพี่น้องไม่มีกลุ่มปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นกลุ่มเปิดครับละกันนะครับสิมีการปักหมายเลขบัญชีนะครับสำหรับพี่น้องที่ เพจเพชรนนตุน
คนดูเท่าไหร่
นะครับ นะครับสามารถสมทบทุนนะครับช่วยเหลือน้องๆได้นะครับผมเป็นอุปกรณ์นะครับ เครื่องดนตรีนะครับผมอุปกรณ์เครื่องดุริยางค์ครบชุดครับพี่น้องครับ น่าจะประมาณสิบชิ้นนะครับผมแบบเป็นเป็นเป็นวงดุริยางค์วงใหญ่นะพี่น้อง นะครับ อันนี้ช่างช่างลิครับช่างลิ
ใช่ครับผม
ช่างลิแต่งหน้าให้อาจารย์นักดนตรีนะครับ
ช่างประจำเพชรนนตุน
ช่างประจำเพชรนนตุนช่างลิ
เอากูตีมาได้ไหน
อันนี้
มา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 ลองลอง
เออแต่ขี้เดียแท้
เทศไปทัวร์หรอ
โอ้ พูดได้ดิ คือเท่
แม่มาแม่มา
นะครับอันนี้มือเศร้าครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์
สาวสาวจำเป็นค่ะ
มือเศร้า อันนี้พยาบาลตำแย่ครับ
มันเป็นหมอตำแย่
เอามาเป็นหมอตำแย่พยาบาลตำแย่เนาะบาย นี่ครับผม
ได้ไม่กล้าเป็นลมตัว
เป็นลมยาเดี๋ยวไปจ้องเอาชีวิตอยู่
เห็นหมอปุ๊บ
เขาไม่อยากมัดผม
ไม่
อยากมัดผมจะเห็นบอกอยากยางเองก็ได้
นี่จะเสือกเหรอเสือกฟางมัน
ใส่จังไหนวะ
ยูรี่แต่งหน้าให้อาจารย์เครื่องเป่าครับผมอาจารย์เครื่องเป่า นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็สิได้มอบความมวลความสนุกความห้า นะครับอันนี้เป็นของรางวัลครับอันนี้คือรางวัลชมเชยเนาะกีฬาเรามีประมาณเจ็ดชนิดนะครับผมรางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้ทุเรียนนะครับพี่น้องครับ อันนี้ รองอันดับรองอันดับสองนะครับจะได้กล้วยนะครับ โอ้ยรองอันดับหนึ่งจะได้สับปะรดนะครับผม นี่ถ้วยรางวัลเขากินได้พร้อมได้พี่น้องสามารถปอกกินได้บักโม่ก็กินได้นะครับผม มีสมโอพร้อมเด้ ในสมโออาจจะเป็นรางวัลชมเชยก็ได้ นะครับสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนได้ครับคนละบาทสองบาทพี่น้อง อันนี้อาจารย์เดครับเมื่อกีตาร์โซโล่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เลยใช่เลย
คืออยู่เดีเนาะแต่งตัวคือจังปวงร่างสะอ่อนไหมสมัยตะกี้แม่นักดนตรีไหม นะครับมาเด้อลูกเต่าญาติพี่น้องเล่ามาเบิ่งเอา
อันพูดต่อจากหัวควรกับหัวควร
มาเด้อลูกเต่าญาติพี่น้องเล่ามาเบิ่งเอา นะครับผมยิงไงร่างการครับลงทุนสั่ง มหาศาลครับเมื่อคืนหลังเข้าหลังจากเสร็จงานอยู่ร้อยเอ็ดครับบ่ได้รับได้นอนครับ เดินทางมาขอนแก่นต่อหอดตีหาก็มาเตรียมคงเตรียมของครับพี่น้องครับอาจศีรษะแน่สายแน่กับว่าว่ากันแต่ว่างานเข้าใหญ่แน่นอนครับ สำหรับเป็นลงทุนลงทุนหลายครับ ลงทุนเยอะครับ ยูรียันในเด้อมันจะงามยันใน เพจโตเกียว แม่นพี่น้องครับไลฟ์สดทั้งแฟนเพจโตเกียวมิวสิกเด้อนะครับ นี่พี่น้อง กีฬายกน้ำหนักครับ นี่คนเป็นแชมป์ กีฬายกน้ำหนัก แชมป์กีฬายกน้ำหนักครับ
สูงมันสีได้นี่มันอยู่นี่ไหมหัวมันเป็นสี
ไม่ไว้เลยแม่
พร้อมแล้วค่ะมือใดเขาพร้อมเขาสิพร้อมกัน
รอบที่ไหลเนี่ยที่ไหลสวยเนี่ย
ทีมไหนทีมไหน
เบาพูดให้
มันไม่มี เป็นด่าน
โอ้เห็นชัดเลย
เนี่ยเนี่ย
สร้างกิติแม่ศักดิ์
บอสมาเขียนคิ้วเขียนตาใส่พุงไง
บอมันจีร่างยาก
แต้มแต้มแต่ว่าอะไรหรอกสองคนแต่งสวยเลย สองคนแต่งสวยมาเลยพ่อพาน
ไม่แม่นสายหาเสียในมันอย่างคือสายหาเสียในมัน
เพื่อนเพื่อนเขาอ่ะ แต่งสว
คล้ายๆแต่ว่ามันเป็นฟิวหัดหนังหัวเขา
ยสวย
วันนี้เรานะครับช่างลิครับผม
จะว่าเต็มหัดแม่บนตีตัวตัว ฮะ
ถ้ากระเยอะจะไม่ห้องกับชนะสีชมพู
เต็มหัดแม่นะ
คนกี่ไร่เจ้าบ่มีก่อนนี่คือฟ้าเออ หรือว่าแต่งเป็นแต่งกี่ไร่
เฮ้ยเบิ่งสีชมพูเนี่ย
โอ้ยมึงบังสีชมพูดูมึงใจยังไงเออ
โอ้
นั่งเตียงเสื้อไปหล่นเขาสีชมพู ให้ต้อมเป็นหลักแรกมัดผูกเสื้อให้ต้อมไว้
ใส่ทับเลยนะ
มัดจุ่มใส่กันเลย
รู้จักไหมคะ
มาจ้ามาจ้ามาเร็วจะได้แบบนี้
เอาคนนี้เป็นพิธีกรให้หนูว่านะคือใครอ่ะ นักกีฬาทีมชาติ
มันจะซื้อ
ไปซื้อเอาเอามันหาซื้อมาได้
แม่เลี้ยง
เขาคุ้มแพ้ทำ
ไปแป๊บเดียวคนเบิ่งเล่าเจ็ดร้อยพี่น้อง
เพชรนนตุนหรอ
พี่น้นตุ่นคนดูหกร้อยห้าสิบตอนนี้
เช็ดกล้องเนี่ยเว้ยกล้องเขาว่า
ไปเบิ้ง
ไม่ต้องเตรียมติด
ดับฟิล์มมันหย่อนแสง
แม่สวย
เอาเครื่องบนนะเครื่องล่างดีน้องหน่อยดีใส่ต้องต้องใส่เสือมันนุ่มน้อยนุ่มหน่อย
คุณเอกมาคือมาริโฮนา
เขาตากันตาเด็ก เห็นหน่อยเห็นไง พี่แต่ในข้างหน้าเป็นเกย์
ฟรีครับผมฟรีตลอดทั้งงานครับ นะครับแต่ก็จะมีบัญชีนะครับสามารถ ร่วมนะครับสมทบทุนนะครับช่วยเหลือน้องๆนะครับซื้ออุปกรณ์เครื่องดนตรีได้
ไปให้คอยมาตบจับเต็มเสื้อแดงเดี๋ยวคนตายสีมาก
ไปก่อนก็มาตลกไม่เจ้า ไม่ใช่วีก็เขา อันนั้นแม่
พญายตอมคือหลายคนเนาะ
ฮะที่ถูกกลางเดี๋ยวเขาเน็ตฟลิกซ์เลยแต่ไหนเนาะ แค่ไหน ใส่ด้วย ว่ากระโปรงนี่คอได้ปะ คอได้ปะกระโปรง ใส่
แต่
เท้าเช็คทูงานนะ
บอแล้วใส่เหรียญนี้นี่แหละ
บอลตอนนั้นก็คือเป็นนี่แหละ
ได้
แต่ว่ามีขึ้นเวทีเลยนี่
นี่งานวันที่สิบสองใส่ชุดนี้เลยอาจารย์ ใส่ชุดนี้เรียนดนตรีเศร้าเลย
งามได้หรอ
อิ่ม
ไม่มันสิเข้าปาก
บ่เข้า
บอว่าอยากกินบอ อันตรายไปเขา
บ่แต่ไรแต่ไปเรียน
บอ เอาออกกับพ่อเอาแถว เอาปาก
คุณแองนั่งดีๆนะคุยออก คุยออกนั่งดีๆนะ
อย่าป่วยนะหมอบอก อ่ะชีวิต
เจ้าใส่รองเท้าคู่ใดก็เตะบอล
นี่เดียว
เจ้ามาเตะบอลหรือเจ้ามาหยัง
เตะบอล
เตะบอลยังรองเท้าเตะบอลจ้ะนั่น
นี่เดียว บินเราเราเลย
เดี๋ยวสันก็มันสันก็คือไม่ได้ไม่ได้เขาเลย สัน
วันนี้เราใส่สีชมพูตัวแรกเราเรียกสีสี
เออพอดีแล้วมันก็ได้ตัดกันไง
ดูสองสีเลย
ดูสองสี
มันเป็นตลกเลยว่า
เลือกเลยใส่สีชมพูกันเลยเนอะ
สีฟ้าชนะแน่นอนมันเนี่ย
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
มีกิฟต์ป่ะ
เออ
มีคลิปไหมคลิปคลิป
ไม่ใช่หรอก
ไม่มีครับ
ขอนี้ขอนี้ของหัวข้อดูค่ะอย่างว่าบอก
เบิร์กยกไปแล้ว
คือรีมาเต็มไม่มีเอา
เอาคืออะไรเนี่ย
สอง
ก็ที่เราอย่างสักเดียว
นี่วนไปเต้นน้ำผ่อนเนี่ย
สี่ห้า
เป็นสีแล้วนี่ นี่ นี่
ไม่ได้ต้อง
เอาเด้อ
นี่
เอาเด้อเอาเด้อ
กูเซ็กซี่สุดว่ะ
เฮ้ยนี่
ไม่อย่าโบต้องกระเพื่อมพุงไปด้วย
เอาเด้อสามแล้วนำไปหลังก่อนเอาเอาขึ้นเครื่องก่อนเด้อครับสาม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  สามสามแล้วเครื่องก่อน
โอ้ยไม่กินเตอร์
ผมใส่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มันคุ้มทั่วง่ายสุดแบบ
เอาเอาเท่าไหร่ข้างล่างก่อนสิ ไปข้างล่างก่อน หนึ่งสองสองอ่ะไป
แล้วน้อง
ชื่อหนึ่งเมื่อกี้เรากูจะไม่ได้เห็นจริงสิ
ร้อยหนึ่งค่ะ หน่อยยังไงสิบบาท เอาก็ซื้อข้างเดียว สองนี่จะแกเนี่ยเอาจริง แม่ก็ตกใจเอา
แขนเดียว
เราใส่เลยได้ไหมเนี่ย ใส่ไม่ได้กว่าเลย
ดูฟรีครับวันนี้ดูฟรีผ่านผ่านแฟนเพจโตเกียวมิวสิคนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจซื้อรวมบริจาคบุญก็เดี๋ยวสีปักหมายเลขบัญชีผู้ชินจังเด้อ
ไม่ใช่ดีเลยเพราะหารับงานมาเลยเจ้า
กูไปรวมรวมตัวรับงานมันจะย้ำเลย บอกแล้วอย่าอยู่งานย้ำเมาอ่ะ
เออแมน คือคือความหมายที่ไปไอ้ลงรับปากคือคือจากบ้านที่เดี๋ยวข่อยเช่าชุดรอไม่เจ้าแต่งไหนเจ้ารอเลยมันสั่น
ตอนคุยกันคือจังประมาณจังซี่
ท่านผู้เฒ่าเต่า
ตอนคุยกันคือว่าให้มาเป็น วิทยากร
เฮียก่อน
อ๋อตอนนี้คือจังคือจัง ฆาตกรนี่ครับ
เอาคิดว่าย่างไปเดี๋ยวไปนิดหน่อยเล่น
ใส่ครบเครื่องก่อน
โอ้เป็นตาฮอนแห่
ก็เพิ่งเดี๋ยวมีเทียนเป็นเทียนพรรษาคือ
เอานี่เรือผู้นึงให้แต่งนี่นี่
บอบออันนี้ให้มาเก็บภาพ
บ่ได้
บอได้
บ่ได้จะเตรียมมาเลือกปฏิบัติบ่ได้ดิ เจ้าเลือกปฏิบัติบ่เห็นตัวอย่างกล้องบ่ ห้ามเลือกปฏิบัติ
โอ
เอามามา
แมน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 ไม่ได้เลือกปฏิบัติไม่ได้เขาเรียกว่าเข้าเข้าวงการ
ห้องไอ้มานั่นจะวอลเด้อ
เขาวงการนี้เราต้อง ทุกคน
หมดเลยสี่สิบเจ้า
มาคือเสีย
มันมีคนเขียนเลยวะ เขียนเลยเขียนเลย
ว่า ว่าอยู่นี่คืออะไรพูดอะไรกินคือกว่านี่ เออ
กดหอยกันกดหอยกัน
ยังไม่จะไปหาอยู่
โอ้ยหัก
เอาย่องไปได้
นี่ฮะนี่นี่หลังมาเนี่ยคือจังชุดนี้ต้นมะขามอยู่ไหม
โอ้ย
แง่เอาสองขา
หักจ่อย
นี่ไงดีนี่เนี่ย
สายตาพิฆาตสายตาพิฆาต
คือเขาหักหัวพาเทศ
อย่าเอาหน้ามาลูบขานะ
อมสมติจะมาโทษโทษโทษ โอ้ยข้อไก่เที่ยงอยู่ เขียนตัวคอมซะก่อน ลงอัคระอยู่ยงคงกระพัน ไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตมึงนะสีนี่อยู่ยงคงกระพันมาก อ่าโอมสมติ มีแต่รวยรวยรวย
น้องมันคือหักจังซี่
ฮะ
บ้านหอดดิ
เดี๋ยวคาถาถ้าจะครบอยู่
ที่ยังหอดใส่ล่ะ โอ้ย
อย่างทีมไรอ่ะ
กูชิบะได้เฮ็ดทีมไหลเพชรต้นตุนเองสติ
แค่พักกินข้าวเที่ยง
ตอนนั้น ตอนนั้นเร่งเขา
แม่เขานัดผู้สานัดตะเสาที่งานมาตะเสาบัดนี้ทีมไรบัดนี้ ข้างในสิว่าสแตนบายถามให้
อันดึงกระโปรงขึ้นให้มันยาวข้างล่าง
เท่เท่รับตัวนะเท่เท่
เปิดว่าเสีย ใช่คลิปเก่า ไม่ได้ข่อยไม่งาน
ยันมหาอุด นักเมตตานักจังงังนักมหาอุด
โอ้ยเลยครับเบิ่งเบิ่งในกล่องตอนนี้
งามบ่
งามครับ
โอ้มหาจักรวาล
นั่งยงน้ำหนักคือมีแต่ยัน
ได้เดี๋ยวผิดแล้วได้ไหม
ขอบคุณสำหรับพี่หนูหินครับที่มาเติมแขนให้ครับ
โอกาสอะไรโอกาสดู
อัน
เน้นดูดีเนาะจากของเน้นดูดีเนาะ
ก้อนเก่าพวกเก่าแหมว่าท่านไหนอ่ะ
อันนี้ขึ้นเดี๋ยวว่าเรียนตัวจะผู้เฒ่าตื่นเฒ่าผู้บอก
ไปไม่รอดได้กลับมา
กระบวนไปเนี่ยเขาเดินกระบวนไปแล้ว เดินแล้วมันก็
อันนี้ พยาบาลตำแย่
อันนี้ว่าตัวนี้ว่าที่ว่ากัด กัดเจ้าหน้าที่
เจ้าที่ละ เรื่องการเจ้าหน้าที่นะ
ยัง
อะไรจะไปข่าวเขาลงจากรถตัดนี้หรอโอ้ย
ตัวนั้น
มันก็ติดเกลือเยอะเลย
รุ่นนั่งอยู่
จะมาจริงตัวตอน ว่ามันว่ามันฤาษีเราเจ้ายามา
ฤาษีบทยา เอ้า สวัสดีครับ คุณหญิงพจมาน
เขาสนิทเขาบ่
คุณหญิงพจมาน
อาหารเขาอยู่ใส่เอาให้ลงอะไรก่อน
พอแล้ว เอาคุณได้อยู่ข้างหลัง
ก็จะว่าสนาม
นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเขาสิหาโอกาส เดี๋ยวจะหน่อยขออนุญาตลงไหลเดี๋ยวพี่น้องไปพอกันอยู่กล่องในของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับผมแฟนเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกยังไงฝากไปรับชมกดติดตามกดฮากดหัวได้ที่ตรงนู้นนะครับ ขอบคุณครับ